บุ๊กมากเลยนะคะจะให้ฉันใส่ชุดไหนออกกำลังกายถ้าไม่ใช่ชุดออกกำลังกายอันนี้นะคะคือดึงเข่าลึกสวน ดูช้าๆนะคะ จับดัมเบลหัวท้ายกำให้แน่นๆออกแรงกำถ้าไม่ออกแรงกำจะไม่ได้แขนไม่ได้แขนนะคะออกแรงกำเสร็จแล้วข้ามศีรษะวงกว้างๆนะคะไม่งั้นดัมเบลจะกระแทกหัวได้เสร็จแล้วนะคะเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสวนนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อท้องส่วนนี้นะคะทำงาน ไป20 1ข้ามหัวออกแรงหัวไหล่2นะคะดึงเข่าเฉียงใช้กล้ามเนื้อส่งขาขึ้นไป4 5 6 7 8ไหล่แขนหน้าท้องนะคะ9 10ท้องล่างนะคะ11 12 13 14 15เน้นไหล่นะจ๊ะเน้นท้องนะคะ16 17 18 19 20โอเค ท่าที่หนึ่งจบไปแล้วนะคะต่อไปท่าที่สองง่ายมากนะคะชูขึ้นให้อกยกท่านี้อกนะคะอกและแขนนะคะแล้วดึง นะคะเข่าให้สูง สูงสุดแต่ไม่ใช่เอาไปกระแทกหัวเข่านะดึงเข่าสูงสุดชูขึ้นเกร็งหน้าท้องเกร็งหน้าท้องตลอดเวลาที่ทำนะคะให้เกร็งหน้าท้องตลอดเวลาที่ทำซ้ายหนึ่งขวาสองไปเลยไป อกไหล่แขนท้องหนึ่งอกไหล่แขนท้องสอง สามอันนี้ขึ้นตรงๆเลยเพื่อจะได้อกนะคะสี่ ห้ายืดสูงสุดนะคะอกจะได้ยกขึ้น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12ยกสูงสุด13 14 15 16ขวดน้ำ 1.5 ลิตรมา17 18 19 20ท่าสองจบไป ต่อไปเตรียมตัวท่าสามดึงสะโพกไปด้านหลังเอ็นขาหลังต้องตึงนะคะเสร็จแล้วนะคะเบี่ยงลำตัวย่อลงเข่าห้ามเลยไปเท้า นะคะห้ามย่ออย่างนี้นะ ไปอย่างนี้เอาก้นไปก่อน แล้วก็ย่อลง แล้วก็เบี่ยงตัวให้เอวตึง นับหนึ่ง ข้างละ10 ครั้ง เดี๋ยวทำข้างซ้ายก่อน นมไม่โผล่เนาะ เดี๋ยวโดนแบน ไป เบี่ยงตัวตึงนับหนึ่ง 2ย่อ 3ท่านี้จะเสริมต้นขานอกจากได้หน้าท้องแล้วเสริมต้นขาแขนแต่ว่าได้สะโพกนะคะสองท่าแรกไม่ได้สะโพกนะคะ5 6 2ท่าแรกไม่ได้ต้นขาสะโพกท่านี้ได้นะคะ7รวมหมด8ทิ้งสะโพกไป9 10เปลี่ยนข้าง พุ่งก้น ลง เกร็งหน้าท้องเข่าห้ามเลยไปเท้าขึ้นเอวตึง พุ่งก้นลง 2 3 4 5 6 7ผมจิ้มแต่ 8 9 10โอเค จัดระเบียบผมหน่อย ต่อไป จะเก็บเอวใครอยากได้เอวคอดต้องจัดท่านี้ ชูสูงสุด ดึง อันนี้คือแบบเหมือนแบบ side crunch อย่างเงี้ยนึกออกไหม side crunch นึกออกไหมคะ side crunch ก็คือการเอาท่อนล่างก่อน ท่อนล่างก็คือดึงเข่าให้สูงสูงสูงเลยนะคะดึงสูงเลยเกือบถึงอกแน่นะคะไม่ใช่แบบยกเตี้ยๆอย่างนี้มันจะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อ ส่วนข้างทั้งเส้น อยากใช้กล้ามเนื้อส่วนข้างทั้งเส้นเพื่อให้ได้เอวสวยๆร่อง11นะคะเอวคอดๆเราจำเป็นจะต้องแบบยกสูง แล้วก็วางลงนะคะ อ่ะส่วนมือก็คืออย่างนี้นะคะ โยกตามตัวนะคะแต่เกร็งหน้าท้องนะคะเราดึงเข่าสูงโดยดึงไปด้านข้างเอาเกร็งหน้าท้องดึง1แบะขาดึง2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเปลี่ยนข้างซ้ายบ้างเตรียมตัว1 2 3หนุมานชันสมรนะคะ4 5 6 7 8 9 10โอเค ตามนี้เลยนะคะ เซตที่1จบไปให้เวลานะคะกินน้ำกันหน่อย เดี๋ยวจะงงๆชุดออกกำลังกายอะไรนะคะเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเนื้อตรงนี้เป็นอย่างนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะเห็นเนื้อตรงท้องไม่ได้เลยอะตกลงว่า เจ้าของ Facebook นี่เป็นเจ้าอาวาสมาก่อนบวชพระมาก่อนเปล่า <laughs> โค้ชไม่เข้าใจทำไมแบบว่า ใส่ชุดอาดิดาสออกกำลังกายไม่ได้ผิดกฎหมายผิดกฎ Facebook คนไม่เข้าใจ อ่ะ ไม่ใส่ก็ไม่ให้ใส่ ใส่ชุดอย่างนี้แหละแฟชั่นจ๋านะคะใส่อาดิดาสออกกำลังกายผิดกฎ อ่ะต่อไปเซตที่2จำได้ไหม <laughs> จำได้หรือเปล่า เตรียมตัวเดี๋ยวเราจะสวนทางบ้างนะคะ <laughs> สวนทางกับเมื่อกี้นะคะเราจะเอาท่า สุดท้ายขึ้นก่อน เตรียมตัวชูแขนดึง1 2ดูนะคะว่าเข่ายกแบะสูงมาก3 4ดัมเบลดึงไว้5 6 7 8 9 10ต่อไปข้างซ้าย1 2นี่เป็นเมียหนุมานนะคะทำท่านี้สวยมาก3 4 5แต่ไม่ออกลูกเป็นลิงนะ6 7แต่ทำท่าลิงสวย8 9 10ต่อไปพุ่งก้นไปด้านหลังเหวี่ยงขึ้นแบบนี้ ข้างละ10ทีเตรียมตัว1 2 3 4 5 6 7ย่อลงลึกหน่อย8 9 10อ่ะรอรอรอทุกคน ต่อไปข้างขวาดึงสะโพกไปข้างหลังย่อลงเข่าไม่เลยไปเท้าขึ้นไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปท่าที่3อกยกแค่นี้ไม่ได้อก ขึ้นไปอย่างนี้ได้อกเตรียมตัวเกร็งหน้าท้องดึงเข่าลึกนับ1 2 3ชูแขนให้สุดแขนเลยค่ะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ชูสูงสุด18 19 20อ่ะให้พัก ต่อไปขอบคุณนะคะที่เช็คเสียงไมค์ให้ คุณมาริวันน้องเก๋ ชุดสวยจริงๆไม่ใช่ชุดออกกำลังกาย <laughs> พยายามหาชุดที่จะไม่โดนนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ใส่บราออกกำลังกาย ไลฟ์สด โค้ชก็เลยต้องใส่ชุดแฟชั่น นะคะเดี๋ยวจะแบบมีคนมาเมนนี่ชุดออกกำลังกายเหรอ โค้ชจะบอกว่าเขาไม่ให้โค้ชใส่ไอ้อาดิดาสเนี่ยไนกี้อะไรไม่ให้โค้ชใส่เตรียมตัว1 2 3 4 5 6เขาบอกเห็นเป็นเต้าไม่สุภาพ6 7 8 9 10ด้านไหล่นะคะท่านี้ไหล่ท้องแขน12 13 ไม่ได้ตั้งแต่แรกเปล่า ลืมกดแต่แรกเปล่า
ปิดแล้ว
ฮะ แต่มันแบบมันเข้มนะ
ไม่รู้
มันเข้มนะอ่ะลี่ แม่กลัวแบบเสียงดับอีก ลี่ช่วยเอานี่ไปหน่อย
ถ้ามันเข้มแปลว่าเปิดไม่ติด
โอ้มันแดงมันแดงมันแดง ชาร์จหน่อย ระวังกล้องหัก มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียงมายังเสียงมายังเสียงมายังช่วยบอกกันด้วยเสียงมาแล้วบอกกันด้วยด่วนด่วนด่วน
ให้มันเล็กดิ
มาแล้วน้องเก๋เช็คให้ อ่ะเมื่อกี้ท่าไหนอะ ไปแล้วท่าสองชูแขนดึงเข่าลึก1 2 3ชูแขนสุดนะ4ดึงเข่ากระแทกอกอย่างนี้แหละ5สูงสุดดึงลึกสูงสุดดึงลึก6 7 8 9 10 11 12ชูสูงสุด13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะเป็นไงบ้าง <laughs> ต่อไปท่าที่3นะคะท่านี้เรียกว่า wood chop นะคะเตรียมตัว ย่อเอวตึงขึ้น1ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง ไป2 3เท่ากับสควอต20 ทีนะคะ4 5 6 7บอกให้กดติดตามกันนะคะไม่งั้นมาไม่ทันเซตหนึ่งนะคะ8 9ย่อไป10อ่ะ กด save กดแชร์กันหรือยังรอบหน้าจะได้มาทันนะคะไม่งั้นโผล่มาเซต3อีกนะแชร์กับ save เท่านั้นเขาถึงจะตามคุณนะคะฮึบ1ฮึบ2ออกพร้อมกันสนุกกว่าเยอะดีกว่าออกตามหลัง3 4 5เอวตึงไว้6ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง7 8เอวตึง9 10ต่อไป ท่าสุดท้าย นะคะ โอเคไม่มีอะไรโป๊ะเช็คความโป๊ะก่อนต่อไป เตรียมตัว ดึงเข่าแบบนี้ เอาสูงๆแบบเหมือนจะถึงอกเลย <laughs> 1แบะ2 3เกร็งกล้ามเนื้อด้านข้างนะคะถ้าเราไม่เกร็งไว้นะคะเวลายกขาสูงขนาดนี้เราจะล้มนะคะแต่ถ้าเราเกร็งลำตัวไว้มันจะไม่ล้มนะจ๊ะ7 8 9 10 11เสริมนะคะเพิ่ม12 13 14 15 20ไปเลย16 17 18เอาเอวคอด19 20เซตสุดท้ายใช้แรงให้หมด จะได้หลับสบาย เมื่อกี้20เดี๋ยวเอวคอดไม่เท่ากัน นะคะ ข้างนี้20ครั้งวันนี้นะคะใครมาช้าให้รู้ไว้ว่าวันนี้ ลดหน้าท้องลดเอว นะคะเราก็เล่นแขนไหล่คือได้แบบหลายส่วนมากนะคะแต่ทุกท่าแขนกับหน้าท้องทุกท่านะคะแขนหน้าท้องทุกท่านะคะมีได้ไหล่ได้ก้นด้วยในบางท่า เตรียมตัว20 1หนุมานชาญสมรไป2 3ใครทำท่าสวยเคยเกิดเป็นลิงนะคะเหมือนโค้ช 5เท่าไหร่ละ5 6ดึงเข่าสูงเก่งลำตัวเก่งด้านข้างนะคะกล้ามเนื้อด้านข้าง7 8 9 10อีก10นะ11 12 13 14 15 16 17 18 19ครั้งสุดท้าย20วางดัมเบลเตียน